สูดลมหายใจเข้า รับพลังงานดีๆเข้าสู่ร่างกาย ผ่อนลมหายใจออก คลายสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตไป ลมหายใจคือของขวัญ จงใช้มันในการสร้างพลังงานที่ดีให้กับชีวิต สูดลมหายใจเข้า ดึงพลังงานดีๆเข้าสู่ร่างกาย ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ปล่อยสิ่งที่ไม่ดี ปล่อยความวิตกกังวล สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยล้าจิตใจ ออกไปกับเสียงที่ขัน และค่อยๆหายไป ลมหายใจของคนทุกคนเนี่ยมีเท่ากันนะคะ ฝึกใช้ให้เกิดประโยชน์ และใจเรามันก็จะเบา มีความสุข ด้วยรักจากใจของธัญเอง ธัญนีสวยงามสง่า มีปัญญาอย่างมืออาชีพ